วันนี้เรามาจัดอันดับความเป็นที่สุดของเหล่าผู้พิทักษ์แห่งวงโกเล่เดชิโมกันนะครับผม
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exia Nova TV กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาจัดอันดับความเป็นที่สุดของเหล่าผู้พิทักษ์แห่งวงโกเล่เดชิโมกันนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เริ่มจากนะครับผมแข็งแกร่งที่สุดนะครับผมถ้าไม่บอกก็น่าจะรู้แล้วนะว่าคือใครนั่นก็คือฮิบาริเคียวยะนั่นเองครับผมผู้พิทักษ์ที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุดและไม่ยึดติดกับสิ่งใดนะครับผมนอกจากกฎของตัวเองนั่นเองนะครับผมฮิบาริเกลียดการรวมหัวรวมกลุ่มมากที่สุดนะครับผมแต่ด้วยเกียรติของหัวหน้ากรรมการการคุมกฎของเขานะครับผมทำให้เขานะผมยอมรับการต่อสู้และเข้าร่วมกับวงโกเล่นะครับผมซึ่งฝีมือของเขาก็ร้ายกาจสมคำล่ำลือนั่นเองนะครับ เอาละครับผมมาต่อกันที่ผู้พิทักษ์ที่ลึกลับที่สุดกันบ้างนะครับผมนั่นก็คือมุคุโรโรคุโดนั่นเองนะครับผมผู้พิทักษ์เพียงคนเดียวนะครับผมที่ยังไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของเขาคืออะไรนะครับผมแม้ปากตนเองจะบอกว่าเกลียดมาเฟียและต้องทำลายทิ้งให้สิ้นซากนะครับผมแต่เมื่อถึงเวลาที่คับขันนะครับผมโรคุโดนะครับผมกลับกลายเป็นพวกพ้องที่พึ่งพาได้มากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมอาจจะเหมือนกับเดมอนสเปซนะครับผมที่วงโกเล่พิโมนั้นไว้วางใจมากที่สุดนั่นเองครับผม เอาละครับผมต่อมานะครับผมถ้าผมเอ่ยคำว่าภักดีที่สุดนี้ทุกคนจะรู้ไหมว่าคือใครลองคอมเมนต์มาผมเว้นไว้ให้5วิ โอเคคอมเมนต์แล้วนะนั่นก็คือ โอคุเดระไฮยาโตะนั่นเองนะครับผมมือขวาของรุ่นที่10ของเรานั่นเองแม้ว่าผู้พิทักษ์คนอื่นนะครับผมบางคนนะครับผมจะเต็มใจต่อสู้เพื่อสึนะนะครับผมในฐานะเพื่อนและพวกพ้องนะครับผมแต่เห็นจะเพียงแค่โกคุเดระคนเดียวเท่านั้นนะครับผมที่แสดงเจตจำนงว่าเขานะครับผมทำทุกอย่างเพื่อสึนะในฐานะมือขวานะครับผมโกคุเดระนะครับผมจึงคู่ควรกับคำว่าภักดีที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเขาได้ฉายาว่าฮึกเหิมที่สุดนั่นเองครับผมนั่นก็คือยามาโมโตะทาเคชินั่นเองนะครับผมนักดาบอันดับที่พัฒนาฝีมือได้แบบก้าวกระโดดถึงขนาดเทพกระบี่รุ่นที่2นะครับผมและ Reborn ยังให้การยอมรับเลยนะครับผมยามาโมโตะนะครับผมเป็นคนที่เก่งในทุกด้านนะครับผมถ้าตั้งใจจริงๆนะครับผมถ้าเขามุ่งมั่นนะครับผมที่จะเป็นนักดาบเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นเทพกระบี่รุ่นต่อไปได้แน่นอนนะครับผมนั่นก็คือยามาโมโตะทาเคชินั่นเองครับผมสควอโลยังยอมรับอะทุกคนคิดดู คนต่อไปนะครับผมคนนี้ได้รับฉายาว่าฮึกเหิมที่สุดไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครนะครับผมนั่นก็คือเรียวเฮของเรานั่นเองนะครับผมเขาคือชายผู้ฮึกเหิมนะครับผมไฟแรงและเข้มงวดกับตัวเองนะครับผมถ้าเทียบกับผู้พิทักษ์คนอื่นๆแล้วนะครับผมอาจจะต้องบอกว่าเรียวเฮนั้นนะครับผมไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากมายอะไรนักนะครับผมแต่ผลงานนะครับผมจากความพยายามของเขานะครับผมทุ่มเททำให้เขานะครับผมมีความแข็งแกร่งขึ้นมานะครับผมคล้ายๆกับล็อกลีเลยนะครับผม นั่นเอง เอาล่ะครับผมอันดับสุดท้ายนะครับผมเรามาเจอกับงี่เง่าที่สุดนะครับผมสำหรับแรมโบ้นั้นคงต้องยอมรับตำแหน่งนี้ไปแต่โดยดีเลยนะครับผมเพราะความที่เขายังเป็นเด็กแต่กลับต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ทั้งๆที่วัยอย่างเขานะครับผมควรได้เล่นสนุกกับรุ่นราวคราวเดียวกันมากกว่านะครับผมแรมโบ้จึงกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่งี่เง่าที่สุดแบบน่าเห็นใจนั่นเองครับผม เอาล่ะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้จัดอันดับของความที่สุดของการ์ตูนเรื่อง Reborn นะครับผมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ